มาอีกแล้วพี่น้องจ๋านะคะ บ่พามาสวนจะสิพามาหยังเนาะ ยามมื้อแลงมาก็มาให้อาหารปลาจ้านะคะ แล้วก็มื้อนี้เห็นบรรยากาศมันดี มึงเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ก็เลยสิพามาชมสวนกันอีก <laughs> มาเอาบรรยากาศนะมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ไปให้อาหารปลานำกันจ้า ก่อนสิฮอดสระปลาเฮาก็ต้องผ่านสวนดอกกระเจียวน้อยๆ หลายร้อยคลิปของเฮาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องนะคะ มื้อวานก็เก็บไปแล้ว มื้อนี้ก็สิได้เก็บอีก เห็นปะ เก็บทุกวันนะคะ เพราะว่าถ้ามันบ่หลายก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้จ้า เพราะว่าถ้ามันแก่มันบ่แซ่บพี่น้องนะคะ มึงแน่ว่าสิมาใส่ปุ๋ยต้นไม้พร้อมนะมื้อนี้นะคะ เพราะว่าฝนมันตก บรรยากาศมันอันดีนะคะ แต่ว่าปุ๋ยเบิด <laughs> ปุ๋ยเบิดจ้านะคะ มึงแน่บรรยากาศนะคะ งาม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อค่ะ ฝนจะตกแล้วนะคะ แต่ว่าก็เลยฟ้าวออกมาเกลี่ยปลาจ้า ยามมื้อแลงเด้อค่ะเด้อนะคะ มาให้อาหารปลาอีกแล้ว จักสิพาไปไสเนาะ เฮาเฮ็ดสวน เฮาอยู่นำสวนนะ มาอวดต้นกล้วยก่อน กำลังงาม ถิ่มปุ๋ยใส่ตอนนั้นจำได้ปะคะ ถิ่มลงเหง้ามันโลดนะแม่ <laughs> ให้ปุ๋ยง่ายคัก ตามสภาพเจ้าของ <laughs> เฮ็ดส่ำเฮาเฮ็ดได้พี่น้อง ทำส่ำเฮาอันทำได้ เฮ็ดส่ำเฮาเฮ็ดได้นะคุณนะ ปลาได้ยินเสียงมาแล้วเด้อ มาแล้วจ้า สังทองมาแล้วจ้า น้ำขึ้นแล้วค่ะ ฝนตกน้ำขึ้นอีกนะคะ ตั้งใจว่าสิเฮ็ดคนละสา กะสิสาเดียวกันคือเก่า เอิ้นปลานิลเด้อจ้า หลายๆ คนถามว่าปลาสีน่ะสีหยัง ที่เป็นสีสันน่ะปลานิลเด้อค่ะ เอามาเลี้ยงให้มันงามซื่อๆ <laughs> เอาสระนี่ก่อน เปลี่ยนหัวอาหารเป็นอาหารปลาดุกใหญ่แล้วจ้านะคะ เป็นหยังเป็นปลากินพืช เฮาคือให้หัวอาหารปลากินเนื้อ มันจะได้ใหญ่ไวจ้านะคะ อยู่ฟาร์มเขาก็ให้หัวอาหารปลาดุกนี่ละจ้าเลี้ยงนะคะ พี่นะคะ จุดไคลแม็กซ์ หม่องงามๆ ของเฮา เห็นบ่ เห็นบ่ กำลังลอยมา ได้ยินเสียงกำลังลอยมาค่ะ ตรงนั้นเป็นน้ำโตนนะคะ มันไปออตรงน้ำโตนนะจ้านะคะ มันขึ้นหนีบ่ล่ะบุนี่ <laughs> นานนานมาแล้ว อ้าว มามึง พามามึงแต่ปลาจ้า จักสิพาไปมึงอีหยังเนาะ พุ้นน่ะ ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอีบ่ ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเก่าบ่ นะ มึงใกล้ๆ มึงใกล้ๆ จับบายก็ได้ได้บ่นี่ ว้าย กินมือพี่น้อง กินมือ กินฮอดมือคน อย่ามาลงสาข่อยเด้อ ผู้ใดก็ได้ ปลาตอดเอาเด้ เดี๋ยวไปมุงบรรยากาศซะก่อน มือเดียวพี่น้องนะคะ ถือกล้องมือเดียว เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งบรรยากาศอีกสักก่อนเนาะ กินฮอดมือคน เห็นบ่มีปลาอีหยังแน่ เลี้ยงแค่สามชนิดค่ะ ปลานิล ปลาเทโพ แล้วก็ปลาตะเพียนเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศยามแลง บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ งามเนาะ บรรยากาศส่ำบ้านเฮานี่แหละค่ะ ต้นยางมูลแม่ได้นี่ แม่ปลูกให้ <laughs> ต้นยางต้นบักกอกนะคะ เอาบรรยากาศมาฝาก จักสิเอาหยังมาฝากเนาะนะคะ เฮาก็อยู่ท่งอยู่ท่า ออกจากเฮ็ดงานก็ดีละค่ะ ความสุขทางใจเนาะพี่น้องเนาะ หาความสุขทางใจให้เจ้าของ หญ้าก็งาม พี่น้องบางคนมันว่าให้เอาหญ้าไปแลกตั๊กแตนว่าซั่น <laughs> มาเกี่ยวเอาเด้อค่ะเด้อ บ่มีปัญญาเกี่ยวให้ดอก บ่สำบายจ้า เอาเป็นว่าจั่งใด เดี๋ยวไปให้อาหารปลาก่อนเด้อค่ะ มื้อหน้าสิมาอ้างสวนอีกเด้ บ่มีแนวอ้างเนาะ เก่าจ้า ก่อนสิเมือก็เก็บดอกกระเจียวก่อนค่ะ หลายค่ะ โอ้ย กล้องสั่นนี่เด้อ บ่มีผู้ถ่ายรูปให้พี่น้อง อุ้ย ดอกกระเจียวเงานี่ สามดอกพี่น้อง สามดอก มีแต่ดอกงามๆ จ้า เก็บกันเด้อ นี่ นั่น สวยไหมคะ หาซอยกัน หาซอยกัน เห็นอีกบ่ ก็เริ่มจะไหว้เนี่ยแหละค่ะนะคะ ต้นแก่เฮินกะนี่ ดอกกระเจียวม่านพี่น้อง เอา ขอโทษเด้อ เห็นดอกกระเจียวม่านบ่ค่ะ ม่านกับไผดีล่ะ ฮะ ตัวทองกับไผนาง <laughs> นี่ละจ้า สวนดอกกระเจียวเนาะ ตัวม่านก็เอาไว้ก่อน มาเก็บกันนะคะ <laughs> ขาขาดไปแล้ว จ้า จะเก็บจั่งซี้ละค่ะ ซุมื้อนะคะ ได้หน่อยได้หลายกะ แล้วแต่มื้อค่ะ ได้หน่อยก็ไปใส่ตู้เย็นไว้กินเนาะ แม่นว่าจ้า ไป ได้ดอกกระเจียวแล้วก็เมือพี่น้อง บ้านนี้ กลับบ้านเรานะคะ กลับแล้วจ้า